มีเส้นหลักนะ
ใช่ครับ
ตกลงนี่คือ NW2 I SE 2
คือพี่เขาเดินอย่างนี้แล้วแกก็วัด มันก็เลยแจ้งทิศผิดไป หมอสวัสดีครับ
เลยผิดหมดเลยนะ
ใช่ครับเลยผิดหมดเลย บ้านนี้มันมีแค่นี้ครับเป็นหลังคา หมาแหงน
สร้างทำไมอ่ะ
คือตอนนั้นตั้งใจ
ใช่
สร้างทำไมอ่ะ
ทีแรกเขาว่าจะเป็นที่ตั้งออฟฟิศเฉยๆ
อธิบาย แต่จริงๆตัวเองไปอยู่
แต่ทีนี้ก็เลยพ่อแม่ขออายุมากแล้วนอนที่โรงงานก็เลยว่า
ด้านหลัง จะมาให้พ่อแม่มานอน
พ่อแม่มานอน
ปัจจุบันพ่อแม่นอนชั้นสองโรงงานอยู่
อยู่ชั้นสองของโรงงานนะคะ
ที่เดิม
เพราะว่าคุณพ่อไอพี่สาวกับพี่เขยเนี่ยมีบ้านจริง ๆ อยู่ที่เมืองกาญไร่เขาอยู่ที่เมืองกาญนะคะไร่อ้อยอะค่ะ แล้วขอร้องว่าให้เขามาอยู่ที่เพราะว่าหนึ่งให้ดูโรงงานด้วยและสองเนี่ยให้ดูแม่ด้วยอะค่ะ
ที่
เพียงแต่ว่ามีลูกสี่คน
เนี่ยก็อย่างเงี้ย
แต่คนอื่นไม่มา
ไม่ใช่เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยเวลาพอรุ่นพ่อนะ
สี่ไร่ไม่มา
ก็มีที่ผืนใหญ่พอถึงรุ่นลูก ที่ก็ย่อยไป
ก็เหลือน้อย
ถูกแบ่ง
พอถึงรุ่นหลานเขาถึงบอก3 generation ไง
ใช่ใช่
รู้แล้วพ่อแม่หวังดี แต่ว่าจับทุกคนมาอยู่ในที่ที่เดียวกันนึกออกไหม
ที่เดียว ค่ะค่ะ
ตอนเด็กมันอยู่ได้แต่พอตอนโตปั๊บดวงใครดวงมัน ไหนจะดวงคู่อีก
ใช่ใช่
เนี่ยปัญหาที่ เขาทำฮวงจุ้ยแล้วมันไม่สืบต่อ
ไม่ต่อเนื่อง
ปังแต่รุ่นอากงรุ่นอาป้า
อ่า
ส่วนใหญ่เงี้ยเป็นเงี้ย เพราะว่าตอนที่อากงทำเหลือป้าทำ มันก็ต้องดีที่สุด
ค่ะ
อ่า
แต่มันดีที่สุดสำหรับอากงอาป้า
เออถึง ผมอ่า
อย่างมากก็รุ่นสอง พอรุ่นสามก็เละแล้วแล้วรุ่นสามก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไร
อ่า
ไม่ได้ตามต่อ
ไม่ตาม
พูดก็ไม่ฟังแล้ว
พูดไม่ฟังอยู่แล้ว
พอดีไม่พอดีปั๊บ มันก็
คิดว่าได้เอง
คิดเองฮะ
เออ
ได้โอเค
ไม่ฟังใครเลย
อืม คืองี้
ครับ
ถ้าจะบอกว่าจะให้พ่อแม่อยู่นะ หรือจะยังไง
พ่อแม่อยู่
เอาแน่ๆนะ
แล้วครับแล้วก็
พ่อแม่อยู่ไม่มีปัญหาแต่ถ้าคุณอยู่มีปัญหา คืออยู่แบบเกษียณกับอยู่แบบก็ยังต้องการก้าวต่อไปไม่เหมือนกัน
อ๋อ
ออนเอาของอันออนดิ
อ๋อตัว ถ้าตัวผมอยู่ได้ไหม เอาถ้าเปลี่ยนเลย ไม่ได้
ไม่ได้ทั้งยาวทั้งสี่ไร่เลยใช่ไหมคะ
ได้ไหม
<laughs>
เพราะหันหน้าไปทางเดียวกันตรงนี้ใช่ไหม
แต่ ก็ได้
คือที่หลังเนี้ยก็อย่างที่บอกด้วยเหตุผลเนี่ยคือ พักแล้วอ่ะพักผ่อนแล้วอ่ะ
ค่ะ
มันอยู่ตรงไหน
ตากอากาศ
แค่เราทำข้างในให้มันเป็นมงคลสักหน่อยมันก็โอเคแล้ว
แต่
แต่ถ้าเผื่อสำหรับเขาอ่ะ
กำลังทำมาหากินค่ะ
ครับ
ที่ยังต้องการ
ความเจริญรุ่งเรือง
ความมั่งคั่งมั่ง
ยังต้องการต่อ
ร่ำรวย
เจริญค่ะ
มันต้องดูให้ดี
อืมต้องดูของเขานี่ก็แล้ว
ใช่
นะ
ดูของเขาเนี่ย
ใช่
ใช่
เพราะว่านี่แหละ ก็เหมือนกันแหละ
อ่า แปลงนี้ทั้งแปลงงั้นเหรอ
จริงๆจริงๆดวงอ่ะ
ครับ
ดีมาเป็น ต้องบอกเลยว่าดวงดี20-30 ปีอ่ะ
มังกรเนี่ยมังกรหก
มังกร6อีกแล้วเจอ7อีก
ค่ะ
พอเมียเข้ามาเท่านั้นแหละ
อืม
เป็นของเมียหมด
เมียเอาไปกิน
ไม่
ยัง
ดีขึ้น
อ๋อ
งงอยู่
มีน่า
งง
อึ้งเลย
ไม่น่าแฟนเราอ้วนจัง ไม่น่าแฟนเราอ้วนขึ้นอ้วนขึ้น
แฟนเขาทำงานที่ไหนโรงพยาบาลใช่ไหม
เป็น
เป็นรังสี
เอ็กซเรย์รังสี
เป็นเอ็กซเรย์อะค่ะ
แต่ว่าดวงเข้ามาช่วยค้ำไง
อ่า
แต่ทีนี้พอถึงตอนเนี้ย เอาเฉพาะ
ครับ
วันนี้นะ
ค่ะค่ะ
บ้านนี้นะ
ค่ะ
<laughs> มันหลายบ้าน เจ้าบ้าน นี่พูดถึง original ต้นทุน
ค่ะ
เสาเอก
ค่ะ
69
อ่ามรณะ
ภรรยา
อืม
มรณะ
79 อีก2คนอยู่ด้วย
อืม
66 ก็เป็น 69 หมด
ไม่ได้ เออ
แล้วดูดิเอาใคร
ไม่ได้ค่ะ
อืม
หมดเลย
มรณะด้วยไฟบรรลัยกัลป์ด้วย
มรณะด้วยไปมาลายกันด้วย
เสาตัวแรกอันนี้หมายถึงเวลาเราสร้างบ้านเสาตัวแรกต้นทุนที่เรามีจริงๆ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ มันหมดแล้วไง หมดแล้วหมดตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว
ใช่
เข้าใจนะหมดตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว
ปลายปีที่แล้วตั้งแต่ตุลาพฤศจิกาธันวามาเนี่ย
มาแล้ว
ดวงมันเริ่ม
ถือหน่อย
เริ่มไปนั่นแล้วเนี่ย
ไม่แข็งแรงแล้ว
ถือไว้ถือไว้ถือไว้
อ๋อ
อืม
เอาตามนี้ เดี๋ยวเลือกกันไปที่โรงงานจะให้นั่งคุยที่ไหน
ทางนู้นดีกว่าครับ
ที่นู่น
ไปเลยไ
ครับ
ฝั่งโน้นดีกว่า
ป
อ่ะ
ที่เขาอยู่แล้ว4 วันยังอยู่ได้อยู่2 วันทางนี้อยู่ไม่ได้
เราตัดแค่ตรงนี้
เข้าทางนี้เหรอ
อันนี้คือห้องครัวห้องน้ำ ส่วนนั้นคือห้องทำงาน
สองคนนั่งอยู่ด้วยห้องเดียวกัน
ใช่ครับ
รวมหมดนี่คือข้างหลังนี่3แปลงที่บอกว่าจะแบ่งนี่คือ4ไร่
ใช่ครับใช่ครับ
สามแปลงหรือสี่แปลง
สี่แบบ
สี่แปลง
4 แปลง
สี่คน สี่คนสี่
ทั้งรวมข้างหน้านี้ด้วย
ใช่ครับ
ค่ะ
คือดวง อันนี้เอาจริงไม่เอาใจนะ
ครับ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 
ไม่ได้เลย
ครับ
คือผ่านมา 10-20 ปีมันมีเกราะคุ้มครองแต่ ตอนนี้มันไม่คุ้มครอง คือคนดวง6ดวง7เนี่ยถึงแม้มันจะเป็น6ตกยุคอ่ะพูดง่ายๆแต่6ก็เป็น ดาวขาว ไหม อ่ะ7มันก็สืบเนื่องต่อ6 7แต่ณยุค9 7หมด
ค่ะ
6ยังพอไปได้ถ้ามันอยู่ในชุดของมัน
ค่ะ
อ่ะมันก็จะเป็น6 7 8
ค่ะ
นะ เพราะนั้น เนี่ยดวงอย่างเงี้ย เขาถึงอยู่ ได้เรื่อยๆนับตั้งแต่จับงาน
ค่ะ
เพราะว่ามันเป็น คนกับเวลามันผูกกัน
ค่ะค่ะ
ซึ่งเวลาที่เขาจับงานเนี่ยคือประมาณ น่าจะปลายยุค7แถวแถว 2540
ค่ะค่ะ
ถูกไหมโดยประมาณ
39
39
39 40
ใช่ไหม
ปลายยุค7แล้ว
ใช่ครับ
ก็นั่นดิ
ปลายยุค7แล้ว
เพราะฉะนั้น เขาไปช่วงในช่วงนั้นนะเขาเป็นคน6 7
ค่ะ
พอ เข้ายุค8อันนี้หมายถึง original ต้นทุนนะ
ค่ะ
พอเข้ายุค8ปั๊บเขาก็เป็น6 8นะได้ภรรยามาอีก เอามาประดับบารมีเพิ่มพลัง6 7 8เนี่ยมันก็กลายเป็น6 7 8คือ6เขา7ภรรยา8เวลา แต่พอมาถึงตอนเนี้ย ใช่ไหมในยุค8เขาเป็น6 8ในยุค7เขาเป็น6
ค่ะ
7 ซึ่งเริ่มจับงานแล้ว
ค่ะ ค่ะ
มันถึง เดิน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 แล้วก็ ขึ้นเรื่อยเรื่อย ไปเรื่อยๆ ถึงไม่มากแต่ จัดว่าเริ่มดีเริ่มได้ดี เพราะต้นทุน นี่อย่างเงี้ยเขาเรียกฟ้าสั่ง แต่พอมาถึง9ปั๊บ ทั้งหมดทั้ง6ทั้ง7ทั้ง8ตะวันตกพลิกกลับเป็นตะวันออกหมดโดนทั้งขบวนเลย
ค่ะ
เนี่ยคือตัวที่เวลาไปเรียนคอร์สเร่งรัดพิเศษเนี่ย ก็จะบอกไว้แล้ว ตอนหลังนี่อาจารย์ให้วิเคราะห์9หมายเลขให้ฟัง ถึงจะเข้าใจ นี่คือในยุค9แม้กระทั่งคนตะวันออกเองก็โดน
ค่ะ
เพราะมันจับคู่แล้วกลายเป็นหยิน กับเป็นดาวที่หมดเวลาต้องรออีก60 ปีสตาร์ทใหม่
ถูกแต่คาดไม่ถูก
แล้วทีนี้ บ้านแม่นะ ตะกี้
ค่ะ
ที่บอกว่าถ้าแม่อยู่โอเคแม่ตอนนี้อยู่ที่ไหนก็โอเค คือไม่ได้หวังอะไรแค่กินอยู่สบายๆก็พอแล้ว
แต่แม่ยังขยันทำงานช่วยงานโรงงานแล้วก็ยังเป็นดูอ้อยค่ะดูอ้อยอะไร
ไม่ ได้ลำบากไง
ค่ะ แต่ขยันค่ะ
เป็นบุญแล้วล่ะ <coughs> ทีนี้ดู
เดี๋ยวลองดูปลูกบ้านตรงไหน
แปลงนี้ คือเรา
ครับ
แปลงนี้ นี่ภาพใหญ่นะ
ครับ
คุณอยู่กับพื้นที่สามเหลี่ยม
สามเหลี่ยม
อืมอ๋อนี่
เห็นไหม
ครับ
แล้ว
แข่ง
ออฟฟิศโรงงาน
โรงงาน
อืม
เนี่ยเราหันไปเนี่ย มันเป็นมุมนี้พอดีเลย
อ่าใช่
ปลายที่ดิน
ใช่ครับ
มุม
เนี่ย คือตัวที่ทำให้ ธุรกิจที่เนี่ย มันค่อยๆขยับ มันไม่พุ่งเป็นจรวด
อืม
เพราะมันอยู่กับไฟ
อืม
คือกิจการเนี่ยมันเป็นกิจการ
กระดาษไม้
กระดาษ
อืมก็ไม่
ไม้
ถูกไฟครับ
มันก็เลย รุ่งเรืองแหละแต่ก็มีสูญเสีย เพราะสภาพแวดล้อม คือคุณจะมองไม่เห็นนะคุณมาคุณก็มองไม่เห็น
ค่ะ
ต่อเนี่ยคุณถ่ายรูปมาคุณยังไม่เห็นเลย
ติดตาม
แต่เวลาเขาดูฮวงจุ้ยจริงๆแล้วเนี่ย เขาบอกว่าเริ่มดูฮวงจุ้ยต้องขึ้นเขามอง
อืม
กับ bird eye view แหละ
อืม
เห็นไหมว่าเราอยู่กับสามเหลี่ยมซึ่งปกติเนี่ยมันแค่เป็นสากัดแบบนี้เฉยๆ
อ๋อ
เขาก็ไม่ให้อยู่แล้ว มองเห็นไม่ได้
อ๋อ
นี่มันใหญ่เท่าที่คุณเลย
อืม
โอ้โห
คือปลายมันวิ่งมาชนกันอย่างเงี้ย
อ๋อ
เนี่ยตัวเนี้ยที่ผ่านมาเลยได้น้อยไป
อืม
อืม
ยิ่งช่วงหลังๆด้วยเข้าสู่ยุคธาตุไฟ
โอ้ ตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว
<laughs>
ถึงว่าเฮียบอกเหนื่อย
เหนื่อยดิ
ต้นทุนสูงอะไรอย่างเงี้ย
กำไรน้อยลงเรียกเก็บยากขึ้น คือต่อให้เก่งแค่ไหน เฮงแค่ไหนพอเนี่ยเจอ ตัวเนี้ยถ้าไม่ไขให้เนี่ยเราก็ไม่รู้เราก็ทำไปเพราะว่าเรามองแต่แค่นี้
อืมใช่
ใช่ไหมแล้วเราไม่เคยมองเราเขาเรียกว่าไม่ได้มองฟ้าดิน
เราไม่มองรอบ รอบข้างสภาพแวดล้อม อืม
เราอะได้เวลาจากฟ้าดินมาแล้ว แต่เราบริหารไม่เป็น มันก็มาได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งแล้ว แต่ตอนนี้ไปเนี่ย มันไม่โอเค เฉพาะ original ของแต่ละคนเนี่ย มันยังไงมันก็กระทบอาจารย์ยังโดนกระทบเลยเนี่ย ขนาดอาจารย์เตรียมตัวมากๆยังโดนกระทบเลย เนี่ยคือตัวที่พอ จับข้อมูลแล้วเนี่ย โอ้เครียด <laughs> อันนั้นคือชัยภูมินะกับเวลานะ
เดี๋ยวมาฟัง
ตอนนี้ เนี่ยคือเคสกรณีของโรงงานตะกี้เนี่ยของบ้านแม่ ตรงที่จะเป็นบ้านแม่อาจารย์ก็ไม่รู้ว่าเพราะคุณไม่ได้บอกคุณบอกว่ามีบ้านอยู่หลังหนึ่ง <laughs> ใช่ไหมแต่พอบอกแม่ก็โอเคแล้ว
บ้านสีชมพู ธาตุไฟนะ
บ้าน ยุคไงบ้านยุคไง
ไม่ได้ทาสีม่วง
ไม่มันก็คือธาตุไฟเหมือนกัน
ใช่ใช่ไป
อาจารย์ถ้าตรงนี้พอได้
อะไรนะ
ถ้าตรงนี้พอได้
ทำไม
ที่ตรงนี้พอได้
ตรงที่เป็นบ้านที่คุณพักอยู่ใช่ไหม
ไม่ใช่
ตรงนี้
ที่ว่างเปล่า
ที่เราไปพักใช่ไหม
ไม่อันนี้คือมองไปจนถึงลูกแล้ว
ที่เปล่า
อ๋อที่ดินเปล่า
ปัจจุบันปัจจุบัน
ที่เปล่าไงที่เปล่า2 ไร่เนี่ย จะโอเคไหม
ประเด็นเนี่ย หลักๆก็เส้นเมนวิ่งไปทางนี้ถูกไหมฝั่งเสือ ใช่ป่ะ มันวิ่งผ่านไฟก่อน ตรงนี้แถวนี้ไม่โอเค ไอ้ตรงนี้ ยังพอได้แต่ประเด็นต่อไปอีกอย่างหนึ่งก็คือที่แถวนี้ ไม่เป็นมุมฉาก
อะไรนะ
อ๋อ
ไม่เป็นผู้ชาย
ไม่เป็นมุมฉากไม่เป็นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยม
ไม่เป็นมุมฉาก ไม่ฉาก
สี่เหลี่ยม
อ๋อ
ที่ดินจะโยโย่โยโย่
คือมันไม่ได้ใหญ่ ใหญ่จนกระทั่ง มองไม่เห็น
อืม
อ๋อ
สุดที่เนี่ยไม่ใช่ว่ามองไม่เห็น ถ้าแบ่งย่อยเป็นไร่สองไร่มันยังเห็น
อ่า
อืม
ในแต่ละแปลง ปัญหามันคือตัวนี้ เวลาแบ่งย่อย เนี่ยที่ตะกี้พูดอะ ว่าเวลาที่ อากง <laughs> เลือกที่มันดีสมัยอากง แต่พอถ่ายทอดเสร็จปั๊บเนี่ยพอที่มันไม่ใหญ่พอซอยไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็จะกลายเป็น ฮวงจุ้ยมันก็จะ
อ๋อแค่
เล็กลง กำลังจากที่เคยดีมันก็จะน้อยลง นี่คือเหตุที่ฮวงจุ้ยเขากำหนดเอาไว้ว่า3 generation หนีไม่พ้น
อ๋อ
หมายถึงซาต่อนั่ง
อืม
ไอ้ถัดทางเนี้ยมัน ไม่
ไม่ได้เลยเพราะว่าถูกไฟค่ะ
โอเคไม่เป็นไรแล้ว มันไม่เป็นไรแล้วแต่ตรงเนี้ย
อืม
คือเดิมเนี่ยมันมีดวงคุ้มครอง
ค่ะ
อ่ะถ้านับไปเนี่ย อันนี้คือดวง6ดวง7ถูกไหม
ค่ะ
ใช่ไหม
แล้วมี
ที่ได้น้อยไปเพราะอะไร โลหะกับไฟ
น้องกับภรรยาเป็นโลหะ โดนไฟเผา
ที่
พื้นที่เป็นธาตุไฟ
แต่ทางเนี้ย
ค่ะทางนี้คือเขาดูตรงนี้ด้วย
ทางเนี้ย จะไม่ค่อยกระทบ
เป็นสอง
เทียบกัน
ค่ะ
เป็น258
ค่ะ
รับไฟมา
ค่ะ
เห็นไหม
ค่ะโอ้โหไม่
มันไม่เหมือนกันไง
ไม่เหมือนกัน
อยู่ที่เดียวกันอ่ะ
แต่ฝั่งนี้ดีกว่า
คนหนึ่งคนหนึ่งไปได้อีกคนหนึ่ง ไปไม่ได้ติด แต่โดยรวมอ่ะโอ้ยดีกว่าคนเยอะแยะมากมาย แล้วเมื่อก่อนนะกำไรมันเยอะ ตอนเนี้ย โดยเวลาเนี่ยพอเข้ามาปลายๆเนี่ย 4-5 ปีหลังๆเนี่ย กำไรน้อยคู่แข่งเยอะ อุปสรรคเยอะ เรียกเก็บเงินยาก มันไม่ใช่ของเราไม่ดีการตลาดเราไม่ดีแต่ว่าเวลาไม่ดี เหมือนสตาร์ทถูกกับสตาร์ทผิด เขาจะต้องดูเวลาที่จะสตาร์ท อย่างสินค้าที่เคยขายดี อย่างเมื่อก่อนเราเห็นไอ้ตลับเทปโซนี่ นะยุคเรานี่ได้เห็นวิดีโอนี่ได้เห็น พอผิดเวลาไปปั๊บ ซากก็ไม่เห็นแล้ว เนี่ยถ้าจะให้อธิบายเป็นอย่างนี้ อาจารย์ถึงบอกแม้แต่ฮวงจุ้ยเนี่ยมันเป็นเรื่องสัจธรรมคือมันต้องคอยปรับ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  เราดวงดีก็จริงแต่ถ้าเรายืนอยู่นิ่ง เราไม่ปรับไม่ติดตาม มันผิดเวลา
โปรดติดตามตอนต่อไปค่ะ ว่าท่านอาจารย์จะแนะนำให้ทำฮวงจุ้ยอย่างไร